ดูค่ะทุกคน เพียงพอแล้วนะคะสำหรับวันนี้ มีแต่ก้านอวบๆขาวๆสวยได้ใจจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเก็บคะน้าทะเลยามเย็นๆด้วยกันอีกแล้วค่ะ ว่าแล้วเราก็ไม่รอช้าค่ะ นี่ค่ะ กอแรกแหกมานค่ะ เราเริ่มเก็บกอนี้กันเลยค่ะ คะน้าทะเลฝั่งที่ป้าอ้นอยู่มีให้ เก็บยอดขาวๆอ่อนๆได้เป็น ยาวนานมากค่ะ ปีนี้ปกติเก็บไม่ได้นานมากขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะกอนี้ขอแค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวเราไปหากันต่อกออื่นค่ะ ปีนี้คลื่นทะเลเขาพัดสูงนะคะ เขา คลื่นซัดขึ้นมาชายหาดสูงค่ะ ก็เลยเอาหินและหาดทรายนะคะ เอา มากลบ ทะเล คะน้าทะเลป้าอ้นก็เลย ฤดูหรือระยะเวลาการเก็บคะน้าทะเลยอดอ่อนๆ ยอดขาวๆอ่อนๆ หรือว่ายอดแก้วหรือเปล่า ยาวนานกว่าปีก่อนๆนะคะ การเก็บคะน้าทะเลแต่ละปีของป้าอ้นก็คล้ายๆกันเก็บเห็ดเลยนะคะ ไม่เหมือนกันเลยค่ะ แต่ละปี อยู่ที่ว่า <laughs> เห็ดก็อยู่ที่ว่ามันจะขึ้นให้ไหม แต่ว่าคะน้าทะเลก็อยู่ที่ว่า คลื่นอีกแล้วค่ะ คลื่นหาดทรายหินขึ้นมาสูง โอ้ย เอายอดไหนดีคะเนี่ย ขอยอดอ่อนๆแล้วกันนะคะ โหกรอบมากค่ะ อันนี้คือต้นเดียวนะคะ คือหินเขากลบลึกมากก็เลยไม่เห็นว่า <laughs> รากเขาอยู่ตรงไหน ฉะนั้นเราก็ตัดสูงหน่อยนะคะ ไม่ให้โดนรากของเขาค่ะ ยอดสุดท้าย นี่ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง ก่อนไปก็กลบเหมือนเดิมค่ะ ดูก่อนนี่ค่ะ ป้าอ้นเกลี่ย อะไรนะ เกลี่ยหินออกมาก็เลยหัก กอนี้สวยมากเลยค่ะ แต่ว่าถ้าทุกคนสังเกตให้ดีนะคะ ตรงนี้คือ ต้นหรือรากของเขานะคะ เราจะไม่ตัดให้ถึงตรงนี้นะคะ หรือว่าป้าอ้นจะไม่ตัดให้ถึงตรงนี้ <laughs> คนอื่นตัดยังไงก็แล้วแต่เขานะคะ ดูค่ะ อวบๆเลยจ้า อันนี้ขอเอาแค่ยอดเขาตรงนี้นะคะ ป๊าดดูค่ะทุกคน อีกยอดหนึ่งค่ะ ขอเอาหินออกนะ หูเขาเปราะมาก อันนี้ใบเขาหักแล้วก็เอานะคะ อีกยอดหนึ่งยอดนี้นะคะ ค่ะ ที่เหลือก็ปล่อยไว้ ดูกลุ่มเลยค่ะทุกคน สียังแดงๆสวยๆอยู่เลยนะคะ ลองเกลี่ยมาดู โอ้ยดูจ้ะ โอ๊ย โห ปีนี้ปีทองของพ่ออ้นเลยนะคะ ป้าอ้นเก็บเพลินเพื่อนได้อิ่มหนำนะคะ รอบนี้เอาไปฝากเพื่อนค่ะ เพราะเพื่อนป้าอ้นชอบรุ่นนี้หวานค่ะ เคาะทรายออก โอ้ยอันนี้อวบสวยมากค่ะ นี่ อันนี้หักแล้วเอาไปด้วยค่ะ กอนี้ก็อลังการอีกแล้วค่ะ โอ้ยเลือกตัดไม่ถูกนะคะว่าจะเอา ยอดไหน นี่เอาอันอวบๆตรงนี้ดีกว่าค่ะ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็ตรงนี้ค่ะ โอ้อันนี้กรอบหักได้เลยนะคะ จะบอกว่าหักได้ ไม่กล้าหักค่ะทุกคน เดี๋ยวจะเสียหาย แล้วก็ขออีกก้านหนึ่งนะคะ ก้านนี้ค่ะ กอนี้อวบสวยอีกแล้วค่ะ มันมีหินอยู่ตรงกลางอะนะ ไม่เอาค่ะ ขอตัดยอดบนนะคะ เขากรอบมากค่ะ ถ้าทุกคนได้ยินเสียงจริงๆใกล้ๆที่ป้าอ้นหักเนอะ ก๊อบๆเลย ดูค่ะ แค่โดนนิดเดียวเขาก็หักแล้วนะคะ นี่ค่ะ เอาไหนๆก็หักแล้ว ก็เอาไปด้วยค่ะ ป้าอ้นเก็บแป๊บเดียวก็ได้เยอะแล้วนะคะ วันนี้ ขอก้อนนี้เป็นก้อนสุดท้ายแล้วกันค่ะ แต่ว่าเราเก็บแขนงของเขานะคะ อุ้ยดูค่ะ นี่ ดูค่ะทุกคน เพียงพอแล้วนะคะสำหรับวันนี้ มีแต่ก้านอวบๆขาวๆสวยได้ใจจริงๆค่ะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping.